ในคุกเนี่ยมันคือคนที่ทำไม่ดีแล้วถูกจับแล้ว ส่วนข้างนอกเนี่ยเราจะเห็นบางคนเนี่ยที่มันยังไม่เคยถูกจับเนี่ยบางคนมันยังเลวแบบว่ามันยังกลางอยู่มันยังอะไรสารพัดเพราะมันยังไม่เคยถูกจับเอารัดเอาเปรียบคดโกงเห็นประจำข้างนอกเห็นเยอะกว่าข้างใน สวัสดีครับผมเอิร์น วัดใหญ่นะครับเป็นอดีตผู้ต้องขังคดียาเสพติดนะครับเพิ่งพ้นโทษออกมาได้1 ปีครับ เอิร์น วัดใหญ่ก็คือว่าบ้านผมอยู่วัดใหญ่ศรีสุพรรณย่านฝั่งธนบุรีผมมารู้จักยาเสพติดตั้งแต่เด็กก่อนวัยอันควรเลยด้วยตอนนั้นมาแล้ว9 ขวบ 10 ขวบป.3 ครอบครัวผมอะฐานะไม่ค่อยดีบางทีพอกินบางทีไม่พอใช้พี่น้องผมมี4 คนทุกคนต้องเรียนหนังสือแล้วทีเนี้ยพ่อแม่ผมอะเหมือนหาไม่ทันแล้วก็เลยตัดสินใจไปเอี่ยวกับ ตรงนี้กับด้านมืดตรงนี้บ้านผมเนี่ยก็เหมือนเป็นที่พักยาก็คือสิงโตเหยียบโลกก็คือเฮโรอีนผมก็มีหน้าที่เอาตรงเนี้ยไปส่งตอนนั้นนะผมไม่รู้หรอกว่ายาเสพติดอะมันให้โทษยังไงอะไรผมไม่รู้หรอกผมรู้แต่ว่ามันให้คุณกับผมมันทำให้ผมมีเงินจนครอบครัวผมผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้พ่อแม่ผมก็ตัดสินใจเลิกตอนผมจะจบป.6 เนี่ยเกรดเฉลี่ยผมออกมามันดีนะมันดีพอที่จะทำให้ผมได้โควต้าไปเรียนต่อในโรงเรียนที่ดีๆแต่ทุกอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเมื่อครูคนนึงเรียกผมไปพบแล้วก็บอกว่าฉันให้โควต้านี้แกไม่ได้เพราะดูจากพฤติกรรมให้แกไปก็เสื่อมเสียชื่อเสียงโรงเรียนแต่เขาก็มีรางวัลปลอบใจให้ผมก็คือว่าเขาเอาโควต้าของอีกโรงเรียนหนึ่งมาให้แต่ผมความรู้สึกตอนนั้นผมไม่อยากได้ ผมอยากได้โรงเรียนนั้นน่ะแล้วก็ตัดสินใจสอบเข้าเองปรากฏว่าผมก็สอบเข้าไปได้นะแล้วอยู่ห้องคิงด้วยแต่ความรู้สึกผมว่ามันเปลี่ยนไปแล้วผมไม่อยากเป็นเด็กตั้งใจเรียนอีกแล้วแล้วผมก็ไปเริ่มฉายแววที่โรงเรียนนั้นเกเรสูบบุหรี่แต่งตัวเป็นระเบียบมีเรื่องชกต่อย ยกพวกตีกันเนี่ยตอนนั้นที่ห้องปกครองอาจารย์ฝ่ายปกครองเขาจะเรียกผมว่าไอ้นี่มันระดับซูเปอร์แต่อย่างน้อยผมก็เรียนจบม.3 ออกมาอายุ 14-15 ผมติดยาแล้วเป็นเด็กติดยาคนนึงนะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเด็กติดยาคนหนึ่ง มีลูกด้วยเวลาลูกผมร้องหิวนมเนี่ยความรู้สึกผมมันเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหมันผมไม่รู้จะรับผิดชอบตรงนี้ไงผมก็ตัดสินใจขายแบบเต็มระบบเริ่มเป็นผู้เสพเป็นผู้ค้าแล้วก็มาเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วก็มาเป็นผู้ต้องหา ผลโทษออกมาเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกแต่ผมมาโชคดีผมได้น้องสาวคอย support คอยช่วยดูแลผมคอยประคองชีวิตผมไว้ก่อนเนี่ยจนมาวันหนึ่งเนี่ยหรั่งพระนครติดต่อผมมาให้มาที่ช่องผมก็ไปพอไปแล้วเนี่ยเหมือนเคมีตรงกันหรั่งพระนครก็เลยผลักดันผมเนี่ย ให้ผมเป็นวิทยากรเข้าไปพูดไป ให้แง่คิดไปให้ความบันเทิงกับโรงเรียนและเรือนจำหาอะไรผมทำนู่นทำนี่เราก็ได้เงิน มันก็มีคนจ้างเรารีวิวอะไรผมเอานู่นเอานี่มาขายมันเริ่มมีรายได้เข้ามาเป็นวิทยากรข้างเข้าไปที่โรงเรียนเนี่ยแล้วผมเห็นครูบาอาจารย์เข้ามาต้อนรับเราเขาให้เกียรติเรามากเขาโอ้เขาเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟโอ้โหทุกสิ่งอย่างผมไม่คิดว่าคนอย่างผมจะไปอย่างนั้นได้ผมรู้สึกแบบว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีอ่ะผมจะต้องรักษาตรงนี้ไว้เพราะเราเปลี่ยนแปลงเราทำตัวให้มันมีค่าแล้วคนเขาจะเห็นคุณค่าเราเมื่อก่อนผมชอบคิดว่าผมอ่ะไม่มีโอกาสหรอกคนคุกใครเขาจะให้โอกาสเราคนเขาเห็นตัวลายๆเขาก็เดินหนีแล้วแต่พอผมเริ่มอยู่ไปอยู่ไปเริ่มเรียนรู้ไปเนี่ยผมกลับรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสเนี่ยสำหรับคนไม่ต้องคนคุกก็ได้คนทั่วไปโอกาสจริงๆแล้วมันอยู่รอบตัวเราไอ้สิ่งที่เราไม่มีมันคือความพร้อมอย่างผมเปรียบเทียบว่าอย่างสมมติว่าโอกาสเนี่ยมันเหมือนสายน้ำในตอนที่เรากระหายน้ำเนี่ยสายน้ำเนี่ยมันพุ่งเข้ามาหาเราแต่สิ่งที่เราไม่มีเราไม่มีขันสมมุติเรามีขันสักใบเนี่ยน้ำมันพุ่งมาหาเราเราตักไว้ได้ เราดื่มแก้กระหายได้แล้วสมมุติว่าถ้าเรามี5ขัน10ขันนะโอ้โหเราได้น้ำเยอะเลยอย่างสมมติเขาต้องการคนที่เก่งภาษาแต่เราพูดภาษาอะไรไม่ได้เลยเราก็ไม่ได้โอกาสนี้เขาต้องการคนที่ขับรถเก่งๆเราขับรถไม่ได้เราก็เสียโอกาสนี้สิ่งที่เราควรทำคือไปทำให้ตัวเองมันมีความพร้อมทุกอย่างและโอกาสทุกอย่างมันจะเป็นของเรา ข้างนอกผมจะบอกให้นะคนคุกคนคุกเนี่ยคือคนที่ไม่ดีคนไม่ดีแน่นอนถ้าดีคงไม่ถูกจับเข้ามาในคุกมีแต่คนไม่ดีแต่ข้างนอกมีคนไม่ดีเยอะกว่าเพียงแต่ว่ามันยังไม่ถูกจับเข้าไป ถูกไหมในคุกเนี่ยมันคือคนที่สมมติว่าในคุกเนี่ยมันคือคนที่ทำไม่ดีแล้วถูกจับแล้วส่วนข้างนอกเนี่ยมันเราจะเห็นบางคนเนี่ยที่มันยังไม่เคยถูกจับเนี่ยบางคนมันยังเลวแบบว่ามันยังกลางอยู่มันยังอะไรสารพัดเพราะมันยังไม่เคยถูกจับเอารัดเอาเปรียบคดโกงเห็นประจำข้างนอกเห็นเยอะกว่าข้างในเพราะเราพอคนที่มันถูกจับเข้าไปในคุกแล้วเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยครับมันอยู่ในระเบียบเรือนจำแล้ว มันทำได้แต่ก็ทำได้ไม่มากแต่ข้างนอกยังทำกันอยู่เยอะแยะผมเห็น ในสังคมเยอะแยะ ข่มขืนลักขโมยโกง มันมีให้ดูในสื่อตลอดอยู่แล้วเยอะแยะข้างนอกไม่เคยขาดถ้ายังอยู่ในสีดำก็จะต้องมาเป็นผู้ต้องสงสัยมาเป็นผู้ต้องหาถูกไหมมาเป็นผู้ต้องขังก็จะวนอยู่อย่างนี้มันจะหลุดไม่พ้นหรอกเป็นอย่างนี้นะสีดำเนี่ยมันสุขแค่ตอนที่เราอะได้เสพได้ใช้มีความสุขแค่ชั่วคราวผมผ่านมาแล้วตอนขายยามีเงินได้ใช้ได้ทำอะไรอย่างที่อยากต้องการเนี่ยแต่พอเราโดนจับไปแล้วตรงนั้นเนี่ยโอ้โหมันความทุกข์มันมีมากกว่าไอ้สีขาวเนี่ยเงินมันอาจจะมีไม่เยอะมันอาจจะทำอะไรได้ไม่ตามอำเภอใจเท่าไหร่แต่เราไม่สิ้นอิสรภาพแน่เราสามารถจะไปไหนก็ได้จะทำอะไรก็ได้เพราะเมื่อก่อนเนี่ยชีวิตผมเมื่อก่อนเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อก่อนเนี่ยผมไปไหนไม่ได้เลยนะผมก็ไม่ต่างอะไรกับพรีเซนเตอร์ยาเสพติดผมไปปรากฏตัวตรงไหนซอยไหนเนี่ยในสายตาชาวบ้านไอเนี่ยไม่มาซื้อก็มาขายอยากจะไปธุระก็ทำไม่ได้เพราะเรา ไม่โป่งจนมาวันนี้ความรู้สึกกี่โมงกี่ยามจะไปไหนก็ได้เจอตำรวจท้องที่ที่เคยจับผมมาจับจนเบื่อเขาทักทายผมดีนะเป็นไงสบายดีไหมติดตามอยู่เหมือนกันดูในคลิปดูในอะไรอยู่เหมือนกันชอบอยู่เหมือนกันผมบางคนขอผมถ่ายรูปนะ เขาบอก FC เขาชอบผมรู้สึกดีนะมันต่างกับเมื่อก่อนเยอะอย่างเงี้ยมันทำให้เรา มีกำลังใจอ่ะทำให้เราไว้เรา ถ้าเราเป็นคนดีคนเขาก็ยอมรับนี่หว่าอะไรประมาณนี้นะ